ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วง Anime Japan 2025 ก็คือเป็นช่วงที่เราจะมีข่าวอัปเดตอนิเมะเยอะที่สุดในช่วงเวลาต้นปีนะครับผมแล้วก็มีอนิเมะเรื่องหนึ่งที่ผมรอการประกาศข้อมูลทีมงานอย่างเป็นทางการมาเป็นเวลานานนะครับผมซึ่งเรื่องนั้นก็คือ kaoruhanawarintosaku นะครับหรือว่าชื่อไทยดอกรักพลิบานที่กลางใจที่เพิ่งประกาศข้อมูลใหม่ในงานอนิเมะ Japan วันที่ 22 มีนานะครับที่เวทีของอนิเพล็กนั่นเองใครหลายๆคนอาจจะได้เห็น PV ของอนิเมะเรื่องนี้ไปแล้วหรือว่าอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอนิเมะเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายหรือว่าวิเคราะห์รายละเอียดต่างๆแล้วก็มีการวิเคราะห์จากทีมงานเล็กน้อยนะครับเหมือนที่เคยทำในคลิปฟรีเรนนั่นแหละต้นฉบับนะครับ source original ของอนิเมะเรื่องนี้มาจากเว็บมังงะซึ่งซีรีส์นี้น่าจะเป็นซีรีส์เรื่องยาวเรื่องแรกที่อาจารย์ท่านนี้เป็นคนเขียนออกมานะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านั้นแกทำแค่ one shot อย่างเดียวโดยแนวเรื่องนะครับแนวเรื่องของเรื่องนี้ก็จะเป็นแนว rom-com school life ซึ่ง setting คร่าวๆของอนิเมะเรื่องนี้นะครับก็จะมีประมาณว่ามี2โรงเรียนอยู่ติดกันและ2โรงเรียนนี้ไม่ถูกกันและก็พระนางอยู่คนละโรงเรียนนะครับผมอีกโรงเรียนนึงเป็นโรงเรียนหญิงล้วนที่จะเป็นแนวประมาณลูกคุณหนูส่วนชายล้วนก็จะเป็นแนวพวกกุ้ยพวกไม่เอาถ่านอะไรประมาณนี้นะครับผมเพลงพี่แอดนี่ลอยมาเลย
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก
ซึ่งถ้าคนที่คุ้นๆพล็อตนี้มันคือพล็อตคลาสสิกของโรมิโอจูเลียสนะครับผมมีฝั่ง2ฝั่งขัดแย้งกันแต่ละฝั่งดูเหมือนจะเป็นความรักที่มันเป็นไปไม่ได้แต่พอจับพลัดจับผลูมามันก็กลายเป็นความรักที่มันเกิดขึ้นระหว่างทั้งสองฝั่งที่ขัดแย้งกันอารมณ์ประมาณนั้นสำหรับคนที่ตามในมุมมองของอนิเมะผมอยากให้คุณลองนึกภาพถึงอนิเมะเรื่องรักลับๆข้ามหอของนายหมากับแมวคือเรื่องของน้องเปอร์เซียนั่นแหละนะครับผมเรื่องนั่นแหละแต่ว่าสำหรับโทนเรื่องมันจะมีความต่างกันนิดหนึ่งนะครับเรื่องนี้มันจะมีความเป็นเมโลดราม่าที่มันมากกว่าเรื่องของหมาแมวเรื่องหมาแมวมันจะมีความเป็น comedy ที่มากกว่าและ setting ด้วยความที่เป็นเด็กวัยรุ่นนะครับและ setting อยู่ในโลกจริงๆมันก็จะมีการพูดถึงการพัฒนาการของตัวละครปัญหานู้นปัญหานี้ปัญหาปมมีปมของตัวละครมีตัวของความสัมพันธ์ของตัวละครประมาณนี้นะครับผมนะจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ balance ระหว่างความหวานกับดราม่าได้ค่อนข้างดีนะครับผมนะมันไม่ได้หวานหวานเลี่ยนขนาดนั้นแต่ก็ไม่ดราม่าจนขมปึ๊ดขนาดนั้นเรียกได้ว่ามันมีหวานอยู่มันใช่ครับเรื่องมันมีหวานเพราะว่ามันคือ rom-com แต่ว่ามันก็จะมีขมๆมาตัดมาแซมๆว่าไม่ให้มันเลี่ยนจนเกินไปเรื่องนี้ balance ตรงนี้ได้ดีในช่วงของมังงะแต่ว่าอนิเมะต้องมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมในส่วนของตัวละครนะครับตอนนี้ก็มีการเปิดเผยชื่อตัวละครและนักพากย์มาถึง6คนนะครับก็จะแบ่งออกเป็น2ตัวละครเอกและก็อีก4ตัวละคร support ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจของเรื่องนี้คือนักพากย์ของตัวละครเอกทั้ง2ตัวเป็นนักพากย์หน้าใหม่ทั้งคู่แตกต่างจากตัวละคร support character นะครับที่เป็นนักพากย์ที่มีชื่อเสียงในวงการอยู่แล้วแต่ว่าพอมาเป็นนักพากย์ในตัวของ main character เนี่ยมันกลายเป็นว่าเป็นนักพากย์หน้าใหม่ทั้งตัวคู่พระนางและนักพากย์หน้าใหม่ทั้งคู่เลยซึ่งสำหรับผมก็เข้าใจแนวทางของเรื่องนี้ว่าจะมาแนวดันนักพากย์หน้าใหม่ใช่ไหมจะมาแนวนี้ซึ่งผมก็เห็นด้วยผมชอบพูดตรงผมชอบที่เรื่องหลายเรื่องดันนักพากย์หน้าใหม่หรือว่าดันบุคลากรหน้าใหม่ในวงการซึ่งกลุ่มของตัวละครเอกก็จะมีทั้งหมด6คนซึ่งผม ว่าจำนวนนี้มันอยู่ในระดับที่ไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไป มันอยู่ในระดับที่ผมคิดว่าสามารถกระจายบทให้ทั่วถึงได้ ถึงแม้มันอาจจะมีตัวละครอย่างตัวอื่น support character ตัวอื่นมาแทรกบ้าง แต่ว่าหลักๆแล้วจะมี 6 คนนี้เป็นแกนในการดำเนินเรื่องนะครับผมแต่ว่าแกนนำหลักก็คือ 2 ตัวละครพระเอกก็คือตัวของริทาโร่แล้วก็คารุโกะนะครับผู้ผิด <laughs> คือใช่ถึงแม้มันจะมีคู่พระนาง แต่ว่าเวลาเราดำเนินเรื่องจริงๆแล้วอ่ะเราจะอยู่กับความเป็นกลุ่มก้อนของตัวละครซะมากกว่าอยู่กันแค่แบบว่าแค่คู่พระนางนะครับผมนะจริงๆแล้วมันมีเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างมิตรภาพความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนมันจะมีแบบว่าความสัมพันธ์ที่มันอีลุงตุงนางอีกเยอะเพราะงั้นในการเล่าเรื่องจริง ๆ แล้วอ่ะมันจะทำให้เราเข้าใจเรื่องราวได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่ามันจะทำให้เราเข้าใจหรือว่าอินกับโลกของอนิเมะได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวตรงนี้ไปรอดูในอนิเมะดีกว่าน่าจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น ในส่วนของสตูดิโอที่รับผิดชอบเรื่องนี้ก็คือตัวของ Cloverworks นั่นเอง ในการทำอนิเมะ rom-com School Life เนี่ยด้วยตัวของ Cloverworks จริงๆแล้วมีเครดิตที่ดีมาตลอดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวของโฮริมิยะหนุ่มเย็บผ้าสาวคอสเพลย์ตัวของอาคิบินะครับผมงานแอนิเมชันก็ดีงาน production ก็เยี่ยมดัดแปลงก็ดีถึงแม้ในโฮริมิยะแม่งจะตัดยับๆก็เถอะนะแต่โดยรวมแล้วมันก็จะเป็นสตูดิโอที่เราไว้ใจได้อยู่ดี ที่เหลือก็แค่รอ streaming service ว่าจะฉายที่ไหนบ้างฮะไม่เอาแค่ทองม้วนได้ไหมอยากดูเรามาดูทีมงานหลักๆของอนิเมะเรื่องนี้กันดีกว่านะครับผมซึ่งก็คือผู้กำกับของซีรีส์นี้ก็คือคุณคุโรกิมิยุกินะครับจริงๆแล้วคุณมิยุกิเนี่ยไม่ใช่ผู้กำกับแท้ๆนะแต่ว่าเขางานที่เขารับส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานของ Key Animation ซึ่งผู้กำกับส่วนใหญ่ที่เคยเป็น Key Animation มาก่อนแล้วก็มาทำเป็นผู้กำกับเนี่ยอย่างคุณไซโต้ที่กำกับตัวของฟรีเรนและก็ตัวของโบจิเดอะร็อกก็เคยทำเป็น Key Animation มาก่อนเหมือนกันซึ่ง Key Animation ที่ผ่านตัวเป็นผู้กำกับส่วนใหญ่งานนะส่วนใหญ่นะก็จะเป็นงานที่เน้นแอนิเมชันที่งานแอนิเมชันส่วนใหญ่ก็จะดีดีมากๆไปเลยอย่างตัวของแบบโบจิฟรีเรนก็ดีใช่ไหมตามที่เราได้เห็นกันส่วนงานของคุณมิยุกิเคยทำอนิเมะเรื่องไหนมาบ้างนะครับผมจริงๆแล้วก็ทำอาคิบินั่นแหละครับอาคิบิจังโนะเซเลฟุคุนะครับชุดกาลสีของน้องอาคิบิจังงานภาพงานแอนิเมชันก็ผมสามารถพูดได้เลยว่าฉายลงได้แบบไม่อายเลยครับไม่ต้องอายใครเลยฉายลงได้สบายๆนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะดูสไตล์งานคร่าวๆว่าอนิเมะเรื่องดอกรักพลิบานที่กลางใจเนี่ยจะมาเป็นอนิเมะในรูปร่างหน้าตายังไงก็ไปดูอาคิบิก่อนได้นะครับผมนะอาคิบิตอนนี้ฉายที่มีที่บิลิบิลินะครับผมนะ12 ตอนไปดูได้นะครับผมที่แนะนำให้ไปดูอาคิบิด้วยเพราะว่าแนวเรื่องมันคล้ายกันมันมีความเป็น school life เหมือนกันนะครับผมถึงอาจจะไม่มีความเป็น rom-com มากขนาดนั้นมันมีความเป็น slice of life มากกว่านะแต่ว่าสไตล์งานมันค่อนข้างที่จะใกล้กันอยู่เพราะงั้นใครที่ไปดูอาคิบิมาคุณก็จะได้กลิ่นอายความอาคิบิอยู่ในเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมโอเคสุดท้ายความคาดหวังที่ผมมีต่อซีรีส์นี้นะครับผมก็พูดตรงๆว่าผมโคตรคาดหวังเลยเว้ยคาดหวังสุดๆผมคาดหวังให้มันเป็นแบบ romance แห่งปี rom-com แห่งปีเลยอ่ะอาจจะไม่ได้คาดหวังให้มันเป็นอนิเมะแห่งปี anime of the year เงี้ยไม่ได้คาดหวังให้มันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าผมคิดว่าอนิเมะเรื่องนี้น่าจะเป็นอนิเมะน้ำดีเรื่องหนึ่งในปีนี้นะครับผมที่อาจจะมีการสานต่อเหมือนกับแฟนเหมือนกับหนุ่มเย็บผ้าสาวคอสเพลย์ก็ได้อันนี้ไม่รู้นะครับแต่ผมคิดว่าเรื่องมันน่าจะสานต่อเพราะว่าผมคิดว่า เรื่องมันมี potential ที่สูงในระดับหนึ่งนะครับผมเพราะตอนนี้ source original ที่ผมได้อ่านมาประมาณหนึ่งมันดีมากๆแล้ว มันเหลือแค่ผมต้องเชื่อมือ CloverWorks ว่าเขาจะ cook ออกมาดีและอร่อย แต่อีกด้านหนึ่งผมก็กังวลใจนิดๆนะครับ เพราะว่า CloverWorks ก็มีงานที่รออยู่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมในปีนี้แต่ละ IP นี่ก็ใหญ่ๆทั้งนั้นอ่ะ ก็เลยหวังว่าจะแบ่งงบจะเฉือนงบมาให้เรื่องนี้สักนิดนึงละกัน ถ้าถูกทำมาดีก็ออกมาดีก็อาจจะเป็นอนาคตที่สดใสของวงการอนิเมะก็ได้นะครับผมแต่ถ้าถูกทำออกมาแย่ก็อาจจะเจ็บนิดนึงมั้งไม่รู้สิ แต่ <laughs> อย่างน้อยก็ได้คาดหวังไงอย่างน้อยเราก็รู้สึกว่าเรายังให้ความสนใจกับสิ่งนั้นอยู่ ถ้าเราไม่ได้คาดหวังกับสิ่งนั้นมันแปลว่าเราก็ไม่ได้สนใจกับสิ่งนั้นมากเท่าไหร่ ซึ่งผมว่ามันก็น่าเศร้าอยู่ให้เป็นอย่างนั้นนะครับผมนะ โอเคนั่นแหละก็ตอนนี้ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Like กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปพรีวิวอนิเมะแบบนี้ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกมาบอกกันได้นะครับ เพราะว่าผมเองก็อยากจะมานั่งคุยชิวๆแบบนี้แหละ มีสคริปต์เขียนไว้แต่ก็ไม่ได้พูดตามสคริปต์ทั้งหมดนะครับ พูดตามใจตัวเองบ้างอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปหน้าก็น่าจะเป็นคลิปสปริงแล้วนะครับผมนะ จะรอนานกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าอนิเมะซีซั่นหน้ามันเยอะมาก มันเยอะจริงๆนะครับผมนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับจ้าเนรักษาสุขภาพด้วยนะครับผม
君が僕に見せてくれた世界は。